วิธีการนำงานขึ้นไปขายบน kdp Amazon นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ สำหรับ 2 EP แรกเดี๋ยวพี่ใส่ไว้ใต้คลิปให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆคนไหนที่ กำลัง ติดปัญหา หรือ กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการที่จะนำงานดิจิตอล ไปโพสต์ขายบน kdp Amazon นะฮะ ต้องดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้ทำการล็อกอินเข้าไปที่หน้าของ kdp ของ Amazon นะคะดูตามคลิปได้เลยนะคะจากนั้นเราก็เข้ามาที่ตัวหน้า Manage ของ kdp Amazon นะคะ ให้เราทำการคลิกปุ่ม Create หนึ่งครั้งนะคะเพื่อที่จะ ใส่ข้อมูลรายละเอียดในการโพสต์ขายสินค้าของเรานะคะจากนั้นก็ ให้เลือกเป็น Kindle eBook นะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดตามคลิปให้ครบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็ให้กดปุ่ม Save นะฮะ สังเกตว่าก่อนที่จะกดปุ่ม Save มาเราต้องใส่รายละเอียด Category Keyword รายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ จากนั้นก็ให้มาทำการอัปโหลดสคริปต์เป็นไฟล์ดิจิตอลของเราขึ้นไปนะคะ จากตัวอย่าง 2 คลิปก่อนหน้านี้ที่ปิวสอนไปนะคะก็ใส่รายละเอียดได้ครบเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการกดดูตัวอย่างของ Kindle eBook ของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้าตา ที่เปิดอ่านบนอุปกรณ์ของ KDP ของ Amazon นะคะ จากนั้นก็ให้ทำการใส่ราคาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้กดปุ่ม Publish นะคะ แค่นี้เราก็สามารถโพสต์ขายงานในส่วนของ Kindle eBook เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องรอให้ทาง Amazon ทำการตรวจสอบโดยประมาณ 72 ชั่วโมงเลยนะคะ สำหรับ digital product ชุดนี้นะคะ ที่เราโพสต์ขายในรูปแบบของ Kindle eBook เราสามารถที่จะไปต่อยอดสร้างโพสต์ขายในรูปแบบของ Paperback ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่ 2 นะคะสำหรับขั้นตอนที่ 2 นะคะ จะมี pop up เด้งขึ้นมาหลังจากที่เราโพสต์ขายตัว Kindle eBook เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ pop up นี้นะคะ เด้งขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เรา สร้างเป็นตัว paperback นะคะ จากนั้นก็ให้คลิกปุ่ม start เลยนะคะ เราก็ใส่ละเอียด ตามคลิปให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้ทำการกดดูตัวอย่างหนังสือของเรานะคะก็ดูตามคลิปได้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้กดปุ่มดำเนินการต่อนะคะ เราเจ้าตัวระบบก็ทำการประมวลผลอยู่นะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะมาเช็ค preview ดูในส่วนของ paperback ของเรานะคะ แต่ถ้าเป็นรูปแบบที่ไม่ถูกต้องตาม format ของ Amazon นะคะ จะมีกากบาทสีแดงนะคะตรงกรอบต่างๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็กดปุ่ม Approve ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กลับไปใส่ตรงราคาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด Publish เหมือนเดิมนะฮะ แค่นี้เราก็โพสต์ขายงานเรียบร้อยแล้วนะฮะในส่วนของ Paperback ทั้งสองส่วนไม่ว่าจะเป็น Kindle ebook หรือว่า Paperback ก็ต้องรอตรวจสอบจาก Amazon ถึง 72 ชั่วโมงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็กด save กดแชร์ กดใจได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามได้เลยนะคะ